เย้ ทำสวยมากโอ้ย ครับเข้าไปโอ้ วัดข้างใน เข้ามาข้างในเย็นมากครับเย็นแห้งไร โอ้ โอ้เย็นแห้งเข้าข้างใน เป็นเจ้าภาพฝังทองลูกนิมิตก็ได้นะครับ อืมว่าเราเฮ็ดสร้างวัดน้ำเพลิน สร้างโบสถ์สร้างอุโบสถอืม นะ อันนี้อยู่ใต้ถ้ำเป็นถ้ำเด้อพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดอุโบสถใส่ถ้ำเนี่ย มีถ้ำเข้าไปพร้อมเด้อพี่น้อง ลงไปเบิ่งเลยนะมันมีถ้ำเข้าไปเด้อพี่น้อง โอ้